สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอาการของแอร์เซ็นทรัลนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับเป็นระบบธรรมดานะครับอาการก็คือแอร์ไม่มีความเย็นนะครับก็เลย ได้ถอดฝาบนของคอยล์ร้อนนะครับมาเช็คดูนะครับเพราะคอยล์เย็นปกตินะครับทำงานปกติหมุนปกติแต่คอยล์ร้อน เงียบนะครับ เงียบก็คือพัดลมไม่ทำงานนะครับพอได้เปิดฝาบน เช็คแล้วก็เอาไฟป้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ถอดตรงฝาครอบ magnetic ออกนะครับตอนนี้เอาไฟเข้าไปแล้วนะครับเราจะกด magnetic ดูนะครับนี่นะครับ พอกดดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับพัดลมหมุนนิดเดียวนะครับ ตัวที่สงสัยก็คือตัว cap run ของพัดลมนะครับหรือ capacitor run นะครับ ก็ได้ถอดออกมาวัดค่าดูนะครับนี่นะครับ โดยใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ตั้งค่าไปที่ย่านวัด ความเก็บประจุนะครับนี่นะครับ เอ็น เอฟ นะครับ นี่นะลองวัดดูนะครับ มิเตอร์กดไปแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่าเดิม เจ็ดจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับ ที่ถอดออกจากคอยล์ร้อนนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดใหม่ดูนะครับนี่นะครับ ลองกดให้แน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ ปกติค่าความจุ เราก็ต้องใส่ตัวเดิมนะครับนี่นะครับ ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบหกอันนี้ เสียแล้วครับไม่ไม่ไม่ใช่ครับ อันนี้ค่าความจุ เพี้ยนไปแล้วครับ ดูค่าจริงๆนะครับ เจ็ดจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่มานะครับนี่คือตัวใหม่นะครับแปดไมโครฟารัดนะครับเราลองมาวัดค่าให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับแปดนะครับ เจ็ดจุดเก้า นะครับนี่คือตัวดีนะครับตัวที่ยังไม่ได้ใช้งานตัวใหม่นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปในชุดคอยล์ร้อนแล้วครับ แล้วก็ป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะลองกดที่ตัวแมกเนติกลองดูนะครับ ดูว่าพัดลมรอบนี้จะทำงานไหมครับ กดเลยนะครับ นี่นะครับพัดลมทำงานแล้วครับเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วแอร์ของชุดคอยล์ร้อนก็ทำงานปกติแล้วครับตอนนี้นะครับ สรุปอาการเสียของเครื่องนี้ก็คือตัว cap run พัดลมเสียนะครับ ครับสำหรับตัว cap run พัดลมนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผม ปักตะกร้าไว้มุมล่างซ้ายมือนะครับของตะกร้า Shopee นะครับนี่นะครับเข้าไป คลิกหาได้เลยนะครับมุมล่างซ้ายมือสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ